เฮ้ย และในที่สุดนะครับ Universal Piece เราก็กลับมาเปิดแล้วนะครับผมแม่ RE-RELEASE ในที่สุดหลังจากที่เขาเลื่อนมาหลายวันนะครับ ตอนนี้ก็กลับมาเปิดแล้วนี่นะสำหรับใครที่รอเล่นอยู่ แต่ช่วงนี้ถ้าไม่เห็นพี่ลงคลิปบ่อยก็ไม่ต้องตกใจนะครับ เพราะว่าช่วงนี้พี่ก็ติดปลูกผักอยู่นะครับ ไม่ใช่อะไรหยอกพูดเล่นนะผมไม่ได้ติดปลูกผักนะครับ ก็แค่เข้าไปรอผลไม้รออะไรผักขายพวกนี้แหละเออมันก็ใช้เวลาไม่ค่อยนานเท่าไหร่หรอกไหนๆมันก็กลับมาเปิดแล้วนะครับ ก็ขอเข้ามาดูหน่อยละกันโอเค Universal Piece นะครับ ตอนนี้คนเล่น หนึ่งพันเจ็ดร้อย คนนะครับ โอเคก็ถือว่าเยอะอยู่เหมือนกันนะ ซึ่ง re-release ครั้งนี้จะเป็นยังไงเดี๋ยวเราเข้าไปดูเลยดีกว่าไปท่านผู้ชมไป let's go เลยครับอุ้ยหน้าปกอย่างเฟี้ยว มาแล้วครับผมทุกคนโอเค re-release ครับนี่มีเขียนอะไรเพิ่มเติมเยอะแยะหมดเลยอัปเดตหรอกแต่เราจะไม่อ่านนะเราปิดทิ้งไปนะปิดทิ้งไป อันนี้เรารับของไปแล้วนะครับ เราปิดทิ้งไปเหมือนกันโอเคครับ ซึ่งในคลิปนี้อย่างที่ผมสัญญาไว้ในคลิปที่แล้วของ Universal Piece คลิปล่าสุดเลยคือผมจะมาสอนหาฮาคิทั้งฮาคิเกาะแล้วก็ฮาคิสังเกตนั่นเองนะครับท่านผู้ชม และนอกจากนั้นเดี๋ยวผมจะแจกโค้ดให้ผู้เล่นใหม่เอาไปใช้กันด้วยละกันนะครับเพราะว่าโค้ดเดี๋ยวมันใช้มันก็หมดแล้วนะครับเออเราเอาไปรีบใช้ก่อนแล้วกันเดี๋ยวมันจะหมดนะแต่ก่อนอื่นนะครับเดี๋ยวผมเข้าโฆษณาก่อนนะครับท่านผู้ชมหากใครนะครับที่กำลังหาร้านขายผลปีศาจไม่ใช่ร้านสุ่มผลปีศาจนะครับก็มาสุ่มที่ตรงนี้ได้นะครับ อันนี้คือมีคนคอมเมนต์มาเยอะแบบเยอะมากมากเลยนะครับว่าสุ่มผลตรงไหนนะครับ สุ่มผลตรงนี้นะครับ ตรงนี้เลยนะครับ นี่เห็นไหม power กาชาตรงจุดล็อบบี้เลยนะครับ ก็มาสุ่มได้นะครับ ตัวสีม่วงตรงนี้นะครับ ตรงจุดเกิดเลย ก็มากด E คุยกับมัน แล้วก็กดสุ่มไปกด yes ไป อุ้ยเขาเปลี่ยนหน้าสุ่มใหม่ด้วยครับ ตรงนี้เป็นต้องใช้ หนึ่งร้อย gem ในการ roll นะครับ เดี๋ยวผมจะลองสุ่มให้ดูแล้วกันนะครับ โอเค เฮ้ยเขาเปลี่ยนหน้าสุ่มใหม่เฮ้ยเฟี้ยวกว่าเดิมนะนี่ ตอนแรกไม่มีหน้าสุ่มแบบนี้นะ เดี๋ยวสุ่มอีกรอบสิเฮ้ย เดี๋ยวนะเฮีย เฮียล็อกผลไหมเนี่ย เฮ้ยมัน rare แปดสิบเปอร์เซ็นต์เลยเหรอ มัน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 เยอะจังอ่ะ epic สิบเปอร์เซ็นต์เองอุ้ยได้ epic แล้วครับ epic ผลแรกคือผลอะไรครับเนี่ย อุ้ยผลเหลือว่ะ มันก็น่าจะดีอยู่นะ แต่คือแบบ เออเออไม่กินดีกว่า ผล gravity น่าจะดีกว่า แต่มันก็มีผลดีๆอยู่นะ อย่าง legendary นะครับห้าเปอร์เซ็นต์นะ เดี๋ยวผมจะลองสุ่มไปสักสักประมาณหกรอบแล้วกันนะ เดี๋ยวดูว่าเราจะได้ผลอะไร มา มันจะมี regen สักอันไหมว่าห้าเปอร์เซ็นต์เนี่ย โอเค rare ใหม่แล้วครับ โอเค rare ใหม่แล้วครับ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ครับ ผมว่านะ ถ้าเราดวงเกินอันนี้เอ้ย ได้ epic อีกอันแล้วครับ สิบเปอร์เซ็นต์นะ อุ้ย epic สองอันแล้วว่ะเฮ้ย เอาหมดแล้วครับ สุ่มได้สิบรอบครับ ต้องรอ cooldown พันแปดร้อยสี่สิบวิครับ โอ้โห เยอะจัง มาผลประกอบการสิบลูกของเรานะครับ ได้เป็น epic สามนะครับ แล้วก็ได้เป็น rare เท่าไหร่เนี่ย rare เจ็ดนะครับผม โอเค เราดู epic ก่อนนะครับ epic เรานี่ครับ ผลนะฮะ ผล toilet toilet fruit เหรอ ไม่ผลอะไรนะ แล้วก็ผลนี้ครับเอ๊ะอะไรอะอะไรทุเรียนเหรอผลทุเรียนเหรอใช่ไอ brainrot ทุเรียนไหมเนี่ยอะไรอะไรทุเรียนต่อยมวยอะไรไม่รู้สักอย่างใน TikTok นะครับใช่ไหมเนี่ย
หมอนทองศอกคมลมพัดตึ้งอสุรกายผลไม้จากสวนเมืองจันทร์
แคนขนวยคงรวยคงถวยแทนจะไหวไหม ฮะ น่าจะคนละตัวกันนะครับเออแต่แต่เราไม่กินดีกว่าแล้วผล epic ก็เอ้ยแล้วผลระดับธรรมดาก็ประมาณนี้นะครับผลระดับ rare นะครับผมไม่ค่อยมีอะไรมากนะครับผลระดับ rare มีไม่กี่ผลเองนะครับผมโอเค ลองดูไปสักไกลเลยนะครับทุกคนก็เรามาดูนะครับว่าฮาคิเนี่ยมันหายังไงบ้างนะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ผมด้วยแล้วกันในคลิปนี้ขอสักประมาณห้าสิบไลค์พอนะครับท่านผู้ชมโอเคนะครับสำหรับฮาคินะครับก็จะอยู่ที่ตรงนี้นะครับนี่ตรงหน้าทางออกเลยนะครับสองเกาะแรกนะครับอยู่ที่ตรงนี้เลยนี่ครับเจอแล้ว Hell King ครับเป็นตัว special นะครับซึ่งตัวนี้จะเป็นตัวทำฮาคิเกาะแล้วก็ฮาคิสังเกตนี่เองนะครับซึ่งสำหรับสองอย่างนี้นะครับฮาคิเกาะฮาคิสังเกตนะครับมันจะต้องใช้ของเหมือนกันเด้เลยนะครับซึ่งทำยากไหมโคตรง่าย สิ่งที่เราต้องใช้นะครับนั่นคือเราจะต้องมี Soul of Warrior ก่อนนะครับหนึ่งอันนะครับแล้วก็จะมี gem ห้าสิบ gem นะครับแล้วก็มี diamond ห้าสิบ diamond นี่เองนะครับเป็น diamond core นะ diamond orb นี่นะครับผมหรือว่า diamond อะไรสักอย่างนี่แหละนะครับท่านผู้ชมซึ่งเราจะมาเริ่มในการหา diamond ก่อนละกันนะครับซึ่งเดี๋ยวเราจะไปดูว่า diamond เนี่ยมันหาไงนะครับผมสลับ diamond นะครับก็ตรงมาก่อนนะครับนี่ตรงมาก่อนแล้วก็เลี้ยวซ้ายจะเจอกับตัวนี้ครับ นี่ฮะตัวนี้ครับผม Bomber ครับ ซึ่ง Bomber ตัวนี้จะเป็นตัว drop diamond นะครับผมซึ่งเราก็ฆ่ามันได้เลยนี่เองนะ ป้างโอเคทีเดียวแตกนะครับนี่ไง diamond ore ได้มาแล้วนะครับผมซึ่งมันจะต้องใช้ห้าสิบ diamond นะครับแล้วก็ฟาร์มไปเลยนั่นเองนะครับตีเจ้าตัวนี้นะครับนี่ตัว Bomber นะครับนี่ตีไปนะครับ ปั้งทีเดียวแตกนะครับได้มายี่สิบห้า diamond ore นะครับผมก็ง่ายๆครับสำหรับ diamond นะฮะ ส่วนต่อไปนะครับสำหรับ Soul of Warrior นะครับมันจะมีตัวบอสนะครับที่อยู่ข้างหลังไอ้เจ้า Bomber นะครับนี่อยู่ในเกาะแรกเลยนะครับซึ่งจะอยู่ข้างหลังไอ้เจ้าตัว Bomber นะครับอยู่ที่ตรงนี้นะครับของเกาะแรกนะครับอยู่ที่ตรงนี้เลยนะซึ่งเราก็มาตีได้นะครับซึ่งมันจะมีโอกาส drop Soul of Warrior นะครับอยู่ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับ ซึ่งเราก็ใส่เดียวกับมันไปก่อนเลยละกันเดี๋ยวผมจะตีมันให้ตายเลยนะครับ ป้างโอเคผล gravity ยังแรงเหมือนเดิมนะอันนี้อืมเรียบร้อยแตกแล้วเราก็เก็บกล่องนะครับแล้วเราก็มาลุ้นว่าเราจะได้หรือเปล่านะครับผมนี่ได้มาแล้วหนึ่งอันนะครับโอกาส drop ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับซึ่งถือว่าเยอะมากไม่น้อยนะนี้และพอเราได้ Soul of Warrior นะครับกับ Diamond Core ครบห้าสิบอันแล้วนะครับแล้วก็มาคุยกับมันนะครับผมซึ่งในตรงนี้จะเป็นฮาคิเกาะนะครับส่วนอันนี้น่าจะเป็นฮาคิสังเกตนะครับผมซึ่งเราก็มาแลกได้เลยนี่เองนะ ส่วนในเจ้า gem เนี่ยนะครับก็หาง่ายๆเลยนะครับเพียงแค่เราใส่โค้ดก็ได้นะครับหรือเราจะไปฟาร์มวิวแล้วก็ตีบอสแต่ละเกาะแต่ละเกาะไปนะครับผมซึ่งมันก็จะได้ gem เหมือนกันนะครับผมซึ่ง gem เนี่ยก็เรียกได้ว่าหาได้ทั่วๆไปเลยนั่นเองนะครับในการฟาร์มวิวหรือว่าการตีบอสนี่เองนะซึ่งก็เจอมานี้นะครับสำหรับการหาฮาคินะครับผมซึ่งฮาคิเกาะก็จะเป็นประมาณนี้นะครับนี่อ้าวกดผิด อันนั้นฮาคิสังเกตนี่ฮาคิเกาะนะครับนี่เป็นไง ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับเวลาถือพวกแบบอาวุธก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมไม่ได้มีอะไรแตกต่างจากเดิมมากมายนะครับแต่จะมีแสงออร่านิดนึงนะครับประมาณนี้ นี่ไงประมาณนี้นะครับผมโคตรเฟี้ยวส่วนต่อไปนะครับฮาคิสังเกตนะครับในเกมนี้ก็เรียกได้ว่าสำคัญมากเลยนะครับผมผมจะลองใช้ให้ดูนะครับ นี่ แล้วก็ให้มันตีเราชึบอะชึบเป็นไง นี่นะครับการดอทดอทได้สิบครั้งนะครับสำหรับผมนะ ก็จะมานี้นะครับส่วนมันหมดแล้วก็ต้องรอให้มันใหม่นะครับผมรอให้มันรีใหม่นะฮะแล้วก็ส่วนโค้ดนะครับเดี๋ยวผมจะแปะไว้ที่ใต้ล่างคลิปวิดีโอนี้ละกันนะครับเพราะว่าถ้าผมใส่เนี่ยไม่รู้จะใส่ได้หรือเปล่านะครับเนื่องจากโค้ดผมน่าจะใส่หมดแล้วนี่เองนะครับผมก็เดี๋ยวโค้ดไหนที่ยังใส่ได้อยู่นะครับก็เดี๋ยวพี่จะทิ้งไว้ที่ใต้ล่างคลิปวิดีโอละกันนะครับซึ่งเดี๋ยวโค้ดไหนมาใส่ได้นะครับก็เดี๋ยวพี่จะทิ้งไว้ที่ใต้ล่างคลิปวิดีโอนี้ละกันนะครับซึ่งจะมีโค้ด game pass ด้วยนะครับก็น่าจะใช้ได้เพียงแค่สองวันนะครับหลังจากที่เกมปล่อยนั่นเองนะครับถ้าเลยสองวันแล้วก็น่าจะใส่แล้วไม่ได้แล้วนั่นเองนะครับผมโอเคก็สำหรับคลิปนี้ก็จบเป็นเท่านี้แล้วกันนะครับอาจจะสั้นไปหน่อยนะถ้าคลิปหน้าใครอยากทำอะไรเกี่ยวกับแบบนี้ก็บอกมาได้เลยแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนและเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอนะสำหรับวันนี้ก็ไปแล้วครับผมบ๊ายบาย see you ครับ